สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางฮานอยนะครับวันที่3นะครับก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่ก็มาดูผลของวันที่2เดือน10พ.ศ. 2568 กันก่อนนะครับ แนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจาก0ถึง9ก็คัดได้เหลืออยู่แค่2ตัว ที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับแนวทางนะครับผมก็เช้านี้ก็ไม่ได้ลงให้เนาะนะครับเพราะผมติดธุระเลยลงแนวทางให้ไม่ทันเลยสำหรับนี่แค่อีกเช้าแล้วก็บ่าย ส่วนลาวทีวีก็ไม่ได้ลงให้นะครับแต่ว่าลงให้ที่ ลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์นะครับเป็นช็อตวีโอสั้นนะครับแต่ว่าใครที่เข้าไปดูนะครับก็ น่าจะเห็นคลิปนะครับ ครับก็มาเข้ากันเลยเนาะสำหรับฮานอยพิเศษนะครับฮานอยพิเศษเมื่อวานนี้เนาะวันที่2นะครับผลออก ก็เฉียดไปแต้มหนึ่งเนาะนะครับ3ตัวได้กลับหัวเลยนะครับ ผลที่ออกนะครับฮานอยพิเศษออก9 1 8 3 0นี่คือผลออกนะครับ ก็เสียดายเนาะกลับหัวนะครับ มันก็มีนะครับ1กับ9มาด้วยกันนะครับ9 1ก็มีแต่ผมไปจับที่เลข6มันก็เลย ไม่ได้เนาะแต่ส่วนตัวที่ผมเน้นนะครับเข้านะครับ1เข้านะครับส่วน9เข้าวิ่งนะครับ1เข้าวิ่งโลดตัวเจาะ8 1 1 8นะครับ ก็เสียดายแค่3ตัว นะครับผมให้6 8 1เนาะ ต่อที่ฮานอยปกตินะครับฮานอยปกติผลออก147 147 03นะครับออกตัวเดียวกันเลยเนาะเลขล่างนะครับเพียงแต่สลับตำแหน่งกันเท่านั้นเอง นะครับ ส่วนแนวทางที่ผมลงให้เนาะใครนำ2ไปวิ่งไปลูด4ไปวิ่งไปลูดเข้านะครับเข้าเต็มๆเลยแต่ว่าตัวที่ผมเน้นให้ไม่เข้าเนาะ มาเข้าชุดนี้นะครับ47ก็เข้าตรงๆเลยนะครับ แต่3ตัวผมจับไป46ผิดเลข6เนาะผมว่าผมจับที่6มันออก147มันเข้าชุดนี้นะครับ เข้าชุดนี้ ตัวนี้ก็แต่ว่าใครจับไล่เนาะ4 6 4 1 4 6 1 4 7 1 4 8ที่ได้เต็มๆเลยนะครับ3ตัวสำหรับฮานอยปกติ ต่อไปครับ VIP ออก6 1 0 7 0นะครับก็ถือว่าหลุดไปเนาะสำหรับ VIP นะครับให้8มา7นะครับ หลุดไป3ตัวก็ไม่เฉียดเลยนะครับก็มีแต่เลข6ไปอยู่หลักร้อยนะครับ ส่วน เลขวิ่งรูดนะครับวิ่งรูด3น้อยพิเศษปกติ VIP นะครับพิเศษก็เข้าที่เลข8นะครับ แต่ว่าใครจะใช้แต้มรวมนะครับเข้าที่เลข8ก็เข้าที่8 1เนาะนะครับ ส่วนปกติ นะครับปกติก็ถือว่าแนวทางไม่เข้านะครับหลุดนะครับสำหรับแต้มรวม ได้8กับ6เนาะมันไม่เข้าเลข6มันเข้าเลข7ส่วน VIP นะครับ VIP ก็หลุดเหมือนกันนะครับ ก็เข้าแค่เลข6เลขวิ่งนะครับ เข้า6วิ่งอย่างเดียวเนาะขอไปครับเขียนผิด เข้า6วิ่งอย่างเดียว ก็ถือว่าเข้าเลข8เนาะนะครับตัวเน้นนะครับเข้าที่พิเศษ ที่เหลือก็หลุดไปนะครับสำหรับแต้มรวม <coughs> เรามาดูชุดวินนะครับชุดวินก็ เข้าไป918ก็เข้าที่18เนาะ18พิเศษ นะครับ3ตัวก็918นะครับมี98ส่วน ปกติ มีแต่เลข4กับ1เนาะไม่มีเลข7หลุดไปนะครับ ส่วน VIP ก็มี6กับ1ไม่มีเลข0ก็หลุดไปนะครับ1070ก็ถือว่าเข้าแค่ชุดเดียววันนี้ แล้วก็3ตัว ที่พิเศษนะครับ ก็ถือว่าตัวเจาะวันนี้เข้าพิเศษปกติวิ่งรูดเนาะก็หลุด VIP นะครับก็ต้องกราบขอโทษสมาชิกด้วยเนาะนะครับแนวทางไหนที่หลุดนะครับ กลับมาตามกันต่อนะครับวันที่3กับวันที่3เดือน10นะครับ2568กับ ฮานอย นะครับเรามาดูฮานอยพิเศษนะครับแนวทางผมก็พูดไปแล้วนะครับเป็นการคิดและการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับตัวเลขที่นำมาลงให้ ก็เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับ เรามาดูฮานอยพิเศษวันนี้เลขเด่น เลขเด่นผมให้ที่5กับ7ก็เน้นในที่เลข7นะครับเจาะให้ที่74 75 78 74 75แล้วก็78นะครับ74 75 78 3ตัว ผมจับไปที่5 7 8นะครับ3ตัวเนาะใครจะจับไล่ก็ได้เนาะ5 7 4 5 7 5หรือ5 7 8นะครับ จับ3ชุด นะครับจะเป็นนี่ครับ ส่วน5ก็เป็น5 4 5 5 5 8นะครับตัวที่ผมไม่ได้จับ3ตัวก็เอาไปตัดเล่นก็ได้เนาะ ต่อที่ฮานอยปกติ เลขเด่น ปกติเลขเด่นวันนี้ผมให้ที่6กับ8ก็เน้นในที่เลข8นะครับ กดจับไปที่80 81 82ส่วน3ตัวนะครับผมจับให้ที่7 8 2หรือก็จะจับที่7 8 1ก็ได้เนาะ81 82เน้นที่เลข8วิ่งลูด ก็มีชุดที่ผมเน้นได้ก็มี78ตัวนี้ก็82ถ้าท่านจะเล่น3ตัวก็ไล่เลยเนาะ780 781 782นะครับ ต่อที่ฮานอยปกตินะครับฮานอยปกติฮานอย VIP ขออภัยครับฮานอย VIP เลขเด่น VIP เลขเด่นวันนี้ผมให้ที่8กับ2ก็เจาะให้เน้นไปที่เลข8เหมือนกันนะครับก็จะเป็น84 85แล้วก็86นะครับส่วนเลข2ก็24 25 26นะครับ ส่วน3ตัวผมจับไปที่4 5 8หรือ4 8 5ก็ได้นะครับ ชุดนี้นะครับ ในที่เลข8กับต่อที่ แต้มรวม3หน่อย แต้มรวม3หน่อยนะครับเมื่อวานนี้ก็เข้าแค่น้อยเดียวเนาะนะครับก็ต้องขอโทษสมาชิกด้วยนะครับวันนี้เมื่อวานนี้นะครับวันนี้ผมให้รูด วันนี้ให้รูด8กับ2นะครับ3หน่อยนะครับเลขเบิ้ลก็8 8 2 2ส่วนชุดวินนะครับก็เอาเลขเด่นทั้งหมดมารวมกันนะครับจะเป็น พิเศษก็คือเลขเด่น5กับ7ปกติ6กับ8 VIP 8กับ2 8มีแล้วนะครับเอามาเลข2ตัวเดียว แต้มรวมก็8กับ2ก็8กับ2มีแล้วนะครับฉะนั้นผมขอเติมเลขสูตรกำลังวันไปตัวหนึ่งก็คือเลข3ได้เป็น6ตัวเนาะก็ตามนี้นะครับ ตามจริงเลขกำลังวันของเขานะครับคือ6กับ9วันศุกร์691นะครับ ผมเน้นที่เลข8นะครับเน้นที่เลข8ใครจะนำไปวิ่งไปรูดนะครับตัวรูดอย่างตัวเดียวนะครับไปวิ่งไปรูดนะครับฮานอยเฉพาะกิจฮานอยกาชาดฮานอยสามัคคีหรือว่าฮานอยพัฒนาก็ได้นะครับ กับใครที่รับแนวทางก็เก็บเอาไว้นะครับ กับตอนนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่3เดือน10นะครับพ.ศ. 2568นะครับโชคดีทุกท่านนะครับหยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ